สวัสดีครับวันนี้ชมรมนักล่าครับผม นักล่าชากังลาวครับรวมพลครับผม นี่ครับ กี่เครื่องครับ1 2โอ้โหวันนี้ตก10เครื่องครับผม ตรงนี้เราเจอของดีกันนะครับผม ไหนพี่มือครับขอชมไหมครับผม ได้ตรงไหนพี่
หลุมนี้ครับพี่
ลมนี้เหรอครับผม
ครับ
กำลังทะเลาะกันเลยพี่ต้น
กำลังทะเลาะ
ลูกพี่กับลูกน้องกำลังจะต่อย
นะครับเราจะดูของโบราณนะครับผม นะครับตัวนี้เรียกพินพอยต์นะครับนี่ฮะ นี่เป็นพุทธด้วงนะครับ นี่ครับ เงินพุทธด้วงสภาพใช้นะครับ จะเป็นสิ่งนะฮะแต่ว่าตาสึกนะครับเป็นเงินใช้นะฮะ นี่ครับ
เหี้ยหยิบหมดแล้วหลุดมือ
นั่นนั่นมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เจอยัง
ตาชัดไหมพี่
ไม่ชัดใช่
ออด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 ไอ้เหี้ยมันก็เครียดที่นั้นเลย
ใช่ดินะ
ไอ้กูใช่ไหมวะเนี่ย
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ดินะ
ไอ้กูรอแล้วไอ้เหี้ยก็จะขโมยปีนเลยไอ้เหี้ย
เนี่ยต้น เลย
เดี๋ยว
เอาล้างน้ำก่อน ต้องพอยจิ้มอ่ะ
ไม่ต้องใจเครื่องเลยครับรอไว้จิ้ม
นี่ครับโอ้โห
เม็ดนี้ถือว่าเป็นเม็ดแรกของผมเลยเนี่ย
นี่ครับคุณต้นกำแพงครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับอย่าลืมติดตามใน TikTok นะครับ ต้นเลยนะต้
ต้นสายล่า54ครับ
นไซล่า54นะครับผมเข้าไปรับชมการไลฟ์สดขายของ
ไอ้ทองมันไซส์ไม่เก่ง
ผมบอกเลยพี่กำแพงเนี่ยมีอะไรค้นหานะพี่ต้นนะ
ได้ครับผม ใช่ครับผม
ยังพอได้ลุ้นนะครับ
พอได้ลุ้นครับผม
ไปฝั่งนู้น
ตอนนี้เครื่องไม่ใช้แล้วนะครับ
ใช้จอบกับพินพอยต์ครับผม
โอ้บอกให้จอบเออ
เอาต่อไหมออก
มาจอบดิ
ส่วนตัวผมนี่ครับ
เหี้ยหัวที่หัวต่ำเลยมึง
นี่ครับเราไม่ใช่มา ทำ story กันนะครับบางคนบอกโอ้ยมาทำ
ไอโอเจอ
story กันครับผม
ไอ้เหี้ยบอเจอ
อย่านะมึงอย่ามาตรงนี้นะ ได้แค่
ต้องเปิดนะเปิด pinpoint จิ้มดีกว่านะ
หมอไหนโอดูดิ
เออ
มีหลุมเนี่ยที่ผมได้แล้ว
เอาแล้วเว้ย
ไหน เอาไว้เอาดิ
เอาไปให้เจมส์ลองแกว่งดิ
เจอแล้วนะ
อาจจะเป็นเหล็ก
ไม่ใช่เหล็ก
นี่ฮะน้องที่อะไรนะ
โอครับโอ
น้องโอนะครับผมนี่ฮะ ได้อีก1 เม็ดครับผม
ครับสวัสดีครับผมต้นทีมงานสายล่านะครับ
นี่ครับผม
ได้ทุกคนเหลือไอ้ทองคนเดียว
ของอยู่ลึกครับผม
ฮะ ได้แล้วเหรอ
ไอ้ทองได้ก่อนเขาเงียบกิ๊บไอ้เหี้ยไว้
เหลือ
<laughs>
มืดว่าไม่ใช่อะไรหรอก
เหล็กมันเยอะผมขี้เกียจเอาเหล็ก ที่มันเจอเหล็กมันเยอะแล้วอะ ตาขอจอบหน่อยดิตา
เดี๋ยวเบิร์ดเอานี่ออกอยู่นี่แหละ
สดเลยดีกว่าสดเลย
นี่ครับรวมพลครับทีมงานชากังลาวนักล่าครับผม
กำแพงเพชรเนี่ยพี่น้องกันทั้งนั้นเลยครับ
ครับผม นี่ครับสนุกสนุกครับร่วมกันครับผม
แต่ปัญหามีอยู่นิดเดียวนะครับข้ามมาแล้วไม่รู้เรือจะกลับไปส่งหรือเปล่านะพวกได้พอด้วงนะ
<laughs>
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ